ก็หลายๆคนก็เริ่มแบบ งงนะเดี๋ยวมันมีคำใหม่จริงๆมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของ new normal อย่างเดียวนะเพราะว่าตอนหลังๆมีคนเริ่มมีคำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคำว่า new normal อ่ะมันไม่สามารถเอาอยู่ในปัจจุบัน
เออมันมี
เนาะ
next normal มีอะไรกันเยอะแยะมากมายเนาะซึ่ง่
next normal ใช
ขอถาม ก่อนเลยว่าทำไมมันต้องบัญญัติคำอะไรนี้ขึ้นมา
เอออ่ะ
เพื่ออะไร
อันนี้ต้องบอกก่อนแต่จริงๆจริงๆอยากจะบอกว่าคนต้องอยากชมคนที่ตั้งคำว่า
เออ
new normal คนแรกมากคนที่เก่งมาก
<chuckles> เออใครไม่รู้อะ
อ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคนนี้เก่งจริงอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่า
เออ
ไอตอนที่เราเจอโควิดตอนแรกปุ๊บเนี่ยเรามีชีวิต
อืม
normal แบบตามยุคสมัยต้องบอกก่อนว่าแต่ละสมัยมันก็มี normal คนละยุคกันใช่ไหม
อืม ของมันใช่ๆ
เออของมันแต่มันก็จะมี normal ที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วคนก็ชินกันมาค่อยๆปรับตัวได้อะเนาะ
อืม
ก็เป็น normal มาเรื่อยๆแต่ว่าพอโควิดมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่บอกเลยนั่นคือ abnormal คือไม่ปกติเลย
อื
ซึ่งไม่ปกติขนาดที่ว่าเอาง่ายๆว่าวงการแพทย์เองเนี่ยตอนเรียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า
มๆ
pandemic เนี่ยโรคระบาดแบบระบาดแบบทั่วโลกเนี่ยนะ อู้ครั้งสุดท้ายมันจะเกือบ100 ปีแล้วอ่ะมันไม่น่าจะมีแล้วอ่ะคือตอนเรียนคือ20กว่าปีก่อนอย่างเงี้ยนะ
อืม อ้าวเหรอเออ่
ใช แล้วก็พอโควิดมาเนี่ยมันครบรอบ100 ปีพอดีครบรอบ pandemic ครั้งที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นคือไข้หวัดสเปน ซึ่งครบ 100 ปีพอดีใช่คือหมอจริงๆอะเกือบทั่วโลกก็คิดว่า
อ๋อใช่ๆ
pandemic เป็นสิ่งที่มันไม่เคยเจอในช่วงชีวิตเขาอาจารย์ก็ไม่เคยเจออย่างเงี้ย
อ๋อใช่
ใช่ซึ่งมันรุนแรงมากไอ้งวดนี้คือแบบรุนแรงมากจริงๆแล้วก็ คือความ normal นี่มันหายหมดเลยมันกลายเป็น abnormal หมดเพราะว่ามันก็ออกไปไหนไม่ได้ก็กลัวจะติดโรคก็ใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมจะไป เต้นระบำกันในผับในเธคก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมเอาแค่กินข้าวยังลำบากเลย
คือมัน abnormal จนเราเนี่ย18เดือนผ่านมาแล้วเนาะมันก็นี่รอบที่เท่าไรแล้วนะลืมแล้วนี่ระลอกเท่าไรนะเมืองไทย 4 3หรือ 4อะ
เมืองไทยก็ไม่รู้สี่หรือห้าแล้วก็จำไม่ได้
4 หรือ5เนี่ยเออแต่ว่ามันมีหลายคนนะที่ยังรอคอยให้ชีวิตก่อนโควิดกลับมาเนี่ย
ใช
การรอ่คอยแบบนั้นเนี่ยหมอว่ามันอยู่บนพื้นฐานความจริงไหมมันจะกลับมาไหมชีวิตก่อนโควิด
เออ คือต้องบอกว่าคนปกติอะรอคอยให้มันกลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆแล้วเราถามว่าแปลกไหมไม่ได้แปลกคนปกติอะรอคอยแต่ถ้าเราพูดถึงตาม fact ตามข้อเท็จจริงเนี่ยยากมากที่มันจะกลับไปเหมือนเดิมคือมันจะปรับเปลี่ยนแล้วก็คงไม่เหมือนเดิมอะแต่มันอาจจะเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นดีขึ้นหรืออะไรก็ว่ากันเนาะ
อื มๆ
แต่ว่าถ้าแต่ตอนแรกที่มันพอมันเป็น abnormal ใหม่ๆอะตอนแรกอะคนคิดว่าคน100%เลยอะต้องการสิ่งนั้นคืออยากให้กลับไปเป็นเหมือนก่อน โควิดมา
ใช่ เราก็มีความแบบโหยหาโหยหานะแต่ว่ามีล
100%เลย ใช่แต่ว่าถ้าปัจจุ บันเออ
อืมๆอาหมอก่อนเลย
แต่ปัจจุบันเนี่ยคงไม่ใช่100%ละที่อยากจะ ที่คงไม่คิดว่าจะกลับถึงตอนนั้นนะเนาะแต่ตอนแรกคนที่โหยหาความ normal มากๆอ่ะเครียดมากเพราะทุกคนหวังว่าจะกลับไปจะกลับไปแล้วมันกลับไม่ได้มันต้องเปลี่ยนตัวคนแรกที่เขาคิดของ
อืม
new normal ออกมาเขาก็เลยต้องคิดออกมาว่าอ่ะถ้ามัน
อืม
normal แบบเดิมไม่ได้สักทีอ่ะงั้นเอาเป็น normal แบบใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ
ก็ต้องมีแบบใหม่ อืม
ก็เลยมี normal แบบใหม่ซึ่งเราใส่หน้ากากชั้นหนึ่งอยู่ห่างๆกันล้างมือบ่อยหน่อยคือแค่นั้นน่ะก็คือในช่วงแรกๆแต่ตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่า
อืม อืม
คนหลายๆคนพอมันมีการปรับตัวมันก็จะยากช่วงแรกแต่พอปรับตัวได้อ่ะมันก็จะเครียดน้อยลงหรือก็จะง่ายขึ้นแต่ว่าทุกคนงง
ซึ่งในเชิงหลัก
ใช่หลักการใช่
การเนี่ย เราใช้เวลาปรับตัวเนี่ยโดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ย กี่เดือนที่เราจะแบบ
โอ้จริงๆ
กี่วันกี่ปี
คนทั่วไปการปรับตัวในใช้ชีวิต1 ถึง 3 เดือนอะอย่างมากก็6 เดือนประมาณเนี้ยแต่ว่าทุกคนก็คือตอนพอมี
อืม
new normal ออกมาทุกคนคิดว่าจะปรับตัวจนรับ new normal รู้สึกสบายใจกับมันได้ภายใน6 เดือนอะไรเงี้ยเนาะแต่ปรากฏว่าของจริงปัจจุบัน18 เดือนมันก็ยังไม่ได้
ซึ่งมันมีไหมคนที่ยังอยู่ในวังวนของความหวังแล้วก็สิ้นหวังแล้วก็หวังแล้วก็สิ้นหวังอีกว่าอุ๊ยตัวเลขลดตัวเลขเพิ่มตัวเลขลดตัวเลขเพิ่มเฮ้ยมันจะได้กลับไปลูกก็จะได้ไปเรียนโรงเรียนใหม่ มันทำให้เราป่วยทางจิตได้ไหมความคาดหวังแบบนี้
ได้ ได้คืออะไรก็ตามที่มันคาดหวังแล้วมันไม่สมหวังอะนะมันก็เกิดความเครียดแหละ
<chuckles>
แล้วมันก็แล้วแต่ว่าเราหวังเบอร์ไหนหวังมากก็เจ็บมากมันเปลี่ยนแปลงมากก็ผิดหวังมากมันก็เกิดความเครียดสะสมได้ในคนปกติจนกระทั่งแบบกลายเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลเหมือนตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมามีคนมาหาหมอเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่ามันมีความคาดหวังแล้วมันไม่สมหวังอะแต่ว่าจริงๆไอ้
อืม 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 อืม
new normal ที่มันมีมาหลายรอบที่มันคือต้องบอกว่า new normal กับไอ้การที่มันระบาดมาหลายรอบเนี่ย มันมีประเด็นอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเราวิเคราะห์กลับไปว่ามันไม่ใช่ว่า new normal ไม่ดีนะ new normal ครั้งแรกอ่ะอาจจะ success ประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่าปัจจุบันเราต้องบอกกันว่าที่เราปรับตัวกันนะมันไม่ใช่ new normal เดียวมันคือ new normal ของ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  new normal
New ของ New ของ New ของ New
ใช่
จน มีคอลเลกชันล่าสุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตลอดเวลา
สี่ห้ารอบแล้ว ใช่ ใช่เหมือนที่ปอยบอกว่าระลอกเท่าไหร่เราก็จำไม่ได้ว่าตกลงมาระลอกเรานับยังไงก็ลืมวิธีนับไปแล้วอะรู้แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ให้ได้ดังนั้นถ้าเกิดเรายังคอยความหวังเหมือนเดิมแล้วใช้แค่
ใช่ไหม จำไม่ได้ เออ
new normal เหมือนอันแรกสุดอะมันจะเครียดมากเลยถ้ามันไม่ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าปัจจุบัน
ไม่ได้แล้ว
new normal ขนาดเนี้ยกับ new normal ครั้งแรกมันไม่เหมือนกัน เพราะว่า new normal ปัจจุบันมันเปลี่ยน
ซึ่งเนี่ยอย่างถ้าเรา อย่าง New Normal ปัจจุบันเปลี่ยนเนี่ยก็คือตอนแรกลูกเรียนออนไลน์เรามีลูกเดี๋ยวก็คือลูกเรียนออนไลน์แต่ว่าโอเคโรงเรียนเราอะมันก็ไม่ได้ออนไลน์100%ซึ่งโอเคเดี๋ยวเทอม2กำลังคุยกันแล้วว่าจะเป็นแบบแบ่งๆอะไป 2-3วันกลับมาทำงานเรียนที่บ้าน2-3วันใช่ไหมแล้วก็มี
อืม อืม
new อีกก็คือลูกจะต้องตรวจ ทุก2สัปดาห์
อืม
อะไรแบบเนี้ยพ่อแม่ต้องตรวจที่บ้านต้องตรวจคือต้องตรวจกลายเป็นเรื่องของเป็นเนี่ยเราคาดหวังไว้แล้วว่า เอาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาแยงจมูกลูกกันเนี่ยมันจะมันแค่ไหนนะ คือชีวิตเราก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องใหม่อีกคนที่มีครอบครัวมีลูกคนที่ทำงานก็เหมือนกันถ้าทำงานบริษัทออฟฟิศอะ
อืม อืม
work from home จาก100%เดี๋ยวก็จะมาแบ่งสัดส่วนอะไรใหม่อีกเนาะ
อืม อืม
คราวนี้เนี่ย เราสงสัยว่าการเจอ abnormal บ่อยๆ สำหรับมนุษย์เนี่ย มันคือเรื่องผิดปกติใช่ไหม
ต้องบอกก่อนว่าจริงจริงๆแล้วอะมนุษย์ปกติเนี่ยเจอเรื่อง abnormal ประจำ แต่เรา
อ๋อ โอเค
ทุกคนอะคาดหวังว่าอยากให้มันเจอน้อยที่สุดหรือมันไม่เจอเลย
อืมอืม
แต่ในชีวิตจริงมันเจอความไม่ปกติได้ตลอดเวลาแต่ว่าอาจจะเป็นรูปแบบไม่ปกติในช่วงสั้นๆหรือเรื่องที่
อืม
มันเข้าใจได้ แต่อย่างโควิดเนี่ยมันสถานการณ์ที่
อืม
ไม่มีใครคิดอย่างที่บอกว่าทางการแพทย์เนี่ยเขานึกว่ามันจะไม่เกิดแล้วอะ100 ปีแล้วอะ
อื ม
แล้วก็มันยาวนานต่อเนื่องซึ่งปกติคิดว่าโรคระบาดแบบเหมือนไข้หวัดนกอ่ะ3
อืม
เดือน6 เดือนจบละ
อืมอืม
อีโบลาตกคุยน่าอีโบลาน่ากลัวกว่านี้นะแต่ว่าเนื่องจากมันน่ากลัวมากๆจนมันระบาดไปไกลไม่ได้เพราะตายกันไปแล้วอย่างเงี้ยตายกันไปก่อนจะระบาดอย่างเงี้ยมันก็เลยจำกัดวง
อืม อ๋อ หมายถึงคนใช่ไหมไม่ใช่เชื้อโรคคนตายไปก่อนที่จะเดินทางอืม
ใช่ ใช่ คนตายไปก่อนแล้วใช่มันก็เลยแบบจบเร็วทีนี้ไอ้นี้มันไม่คาดฝัน
อืม
abnormal แล้วมันไม่จบสักที
อืม
คนก็เลยรับไม่ค่อยได้ดังนั้นช่วงที่มีโควิดอันเนี้ยเป็นสาเหตุที่คนรับไม่ได้แล้วก็มันมีความคาดหวังที่มันไม่สมหวังอะเยอะ
อืม
เนาะ
มันก็เลยมีความวิตกกังวลนู่นนี่นั่นเนาะคราวนี้โอเคเราเข้าใจแล้วว่า new normal เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักเพราะว่า new แล้ว new อีก new แล้ว new อีกเนี่ยอะไรคือความ new มันก็เลยมีอย่างพวกเราก็เลยมานั่งคิดกันว่า มีคำใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะเป็นหลักยึดในการใช้ชีวิตนะอย่างเช่นคำว่า now normal ให้หมออธิบายหน่อยว่า
อืม อืม
now normal ในความหมายของเรานะเพราะว่าไปเปิดดูเนี่ยหลายที่ได้เริ่มบัญญัติคำใหม่กันแล้วนะคะท่านผู้ชมลองไปหากันดูได้ว่ามี
ใช่
now มี next แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอ now normal ในคอนเซปต์แบบหมอท็อป
เป็นแบบข้าพเจ้าเองนะ